สบายดีพี่น้องสบายดีบ่สุขุสุคนสมองสู่บอนโอ้ย แม่บ่ได้บอกพี่น้องเอ้ยฝนมาแล้วพี่น้องฝนมาแล้ว สีว่าได้ซะพี่น้องความมันมันดื้อนะ ฝนหัวนั้นมันก็ไปยืนตรงบ่อนนั้นบ่อนนี้ผมเปียกให้หัวเปียกนะดึงออกมาเมื่อนะ โอ้ยมาบอนอยู่มันกรีดมันหอมอีลูกออกมา เปียกเบิดแล้วนี่นะหัวนะมึงดูนะมึงดูนะหัวเปียกเบิดเลยนะ อือ เด้ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อนะเด้นี่นี่อือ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  อือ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  จึงจึงจ้าจึงจึงจึงจ้าจึงจึง คำเลยพี่น้องเอ้ยจึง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 จ้าจึงจึงจึงจ้าจึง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  อ่ะโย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  มือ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 พร้อมมือพร้อมมือให้ได้มือน่ะเอออ่ะโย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 เออ โพดโพพี่น้องเอ้ย ความสลาดนั่นปุ้ย มันได้ยังมันถิ่มออกมันได้ยังมันถิ่มออก หนึ่งมามันอยากให้เขาเก็บสองมามันอยากออกไปเก็บเองมัน ลูกแต่มันลูก อะโยโยโยจะจึงจะจึงจะจึงจะจะจึงจะจึงจะจึงจะมือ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  จะจึงจะจึงจะจึงจะจะจึงจะจึงจะจึงจะ ห้องใส่เขา ทุยาทุยาทุยา พี่น้อง ให้เห็นมุทิตาหน่อยหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวไปต่อกันตัวต่อไปพี่น้องก็สิต่อ จักสิต่อใส่หยังรอเบิ่งรอชมเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศเบิ่งบรรยากาศฝนตกบ่พี่น้อง เบิ่งบ่เบิ่งบ่ โมโม เบิ่ง ตีหัวจะเบิ่งลิ้นเปื้อนนะเบิ่งบ่ดูเบิ่งดูเบิ่งดูหามันเปียกเอามือไปบายนะ อืมมึงดูหัวจนเปียกอาบน้ำปะอาบน้ำปะ อาบน้ำปะ อืมอืมอืม อืมอืม อืม โอ้ย เป็นตาตีอยู่บ่พี่น้องเอาบ่สิตีให้จักบาทนี่พี่น้องหันเด้เปื้อนหันเด้ส่งหันเด้น่ะ หมูเอ้ย สบายดีป้าลุงใหม่แน่สบายดีป้าลุงอ่ะสบายดีสบายดีทุญาทุญา ทุญาใหม่ทุญาใหม่ลูกลูกขึ้นทุญาอ่ะทุญาบ่ทุญาก่อน ทุญาก่อนจังมาลมน้ำแม่ บ่ทุญาก็บ่แพง คันนี้ร้อยบ่ทุญาแม่บ่แพงไหน ทุญาไป ไปบ่อยากเฮ็ดจะเว้าหยังก็เว้าลงไป บ่ได้เห็นหน้าฝนมาตั้งเป็นเดือนเดือนกว่าพี่น้องเอ้ย ส่วนบรรยากาศเอานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ จังไดก็ตามพี่น้องเอ้ย บักอ้ายอย่ามากินอ่างน้องกินหยังก็อยากนำนะ ไปกินบ่ไม้มักซิดานะไปไป กินหยังก็บ่ได้ได้ได้น้องเจ้าค่ะ เห็นปากตีงก็บ่ได้ได้ เหตุยังไง
มันจะกินหันเบิดโบ
อืมลิ้นน้ำ บ่ลิ้นก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยปล่อยตามเธอเธอลิ้นแล้วเธอไปอาบน้ำ อืม ความดื้อ แห้งก็ยากเข้าไปตื่ม พ่ออยู่ยังว่าให้พ่อเอาให้แล้วไปอาบน้ำพ่อได้อาบน้ำพี่น้องเอ้ย คันพ่อบ่อยู่นี่เพื่อลูกสินอนเก้าโมงสิบโมง น้ำบ่ได้อาบลูกนอนเฮ็ดเวียกแนวใหม่แล้วไปเฮ็ดเวียกแนวใหม่บ่แล้วซ้ำ ตื่นแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังเลยอีแม่น่ะ
นัวย้อยไป
อีพ่อบ่อยู่อีแม่ก็บ่ได้งามปานใดอีเลยเออให้น้องหมากหนึง เจ้าแหละเอาไปกินบ่อนใหม่ลูกเจ้าหน่อย เอฟ ซี สิโอ้ยมาจมอีหยังเลยคุณโอ้บ่แม่นอันนั้นพี่น้องเอ้ยว้าวให้สุฟังพี่น้องเอ้ยความ ยากนะเฮาลงคลิปบ่ท่วงบ่ทันก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยฮะ เจ้ากินบ่ได้ดอกลูกเจ้ากินบ่ได้ดอกถือไว้ซื่อๆเอา แน่ๆๆๆเจ้าถือไว้ซื่อๆเอาถือลิ้นซื่อๆเอา เบิ่งมือน่ะ กูได้ไปแจะแนวเดียวสาดกะ โอ้ยอยากพาไปเบิ่งชมบรรยากาศเด้อเนาะเพียงเนาะบ่ได้เห็นแต่เฮิงน่ะ บรรยากาศฝนตกแบบนี้จักสิตกจักมื้อ อ้ายถั่วแจ่มเซ็ตความเซ็ตเซ็ต ป้าคอแล้วเดี๋ยวเอาไปกินบนใหม่ลูกมาสบายดีพาลุงหน่อยไว้ เดี๋ยวลอยสบายดีเดี๋ยวได้เด้เด้อีลอยสบายดีดี อีลอยเก่งอีหลีเออว่าง่ายเด้ซะ
ดีพี่น้อง
อืม ใส่แล้วบัดนี้ ใส่แล้วคนแอบๆอยู่ใส่แล้ว หึหึหึใส่นมเด้เห็นอยู่นมอ่ะน้องนะอ้าย
เนี่ย
อืมบาทนี่ได้บาทนี่ได้ อืมเอาหมอนมาให้แม่หน่อยลูก หมูเอ้ยเอาหมอนมาเนี่ยนะเรียนเอาหมอนน่ะน่ะนอนหมอนบ่อนจะเอาไว้นะนั่นเห็นอยู่หมอนนะ บ่ได้เห็นพี่ หมู นี่หมอนนี่หมอนนี่ นี่ลูกหมอนนะมาให้แม่นะ เออมามามา โอ้ยอยากนอนเด้เอาหมอนมาให้หน่อยกว่า เออเออเออ โอ้ย เวนบาน พี่น้องเอ้ย
ไม่
ถ่ายคลิป
มีกู
แต่เช้ายันมือวานยันมือใหม่พี่น้องฝนตกมุทิตาลิ่นน้ำว่านนี่มาต่อมานี่เด้อพี่น้องเด้อ คือสิบว่ากันเนาะพี่น้อง หันมาทางนี้เจ้าค่ะ อ่ะยังแม่ติดเอิกนะแม่
อันนี้แหละหน่อไม้
<laughs> อันพี่น้องอย่าปากเด้อจนในคลิปเป็นเหตุอีกเขาสิหายไปบ่ชวนเขาอีก บ่โทรเมื่อทางบ้านเอ้าอีแล้วบัดหัว อัน โอ้ย
มาแต่เด็ก
ไปบ่ได้แต่เด็กดอกแม่ แล้วโทรมาอัน ฝนตกแล้วยันว่าเราบ่ได้ไปโทรไปถามเราว่าไปแล้วก็เลยบ่ได้โทรหาเขาทางบ้าน แจ้งข่าวพี่น้องเอ้ย น้องสาวเฮาติดโควิด พี่น้องอยู่บ่อน กักโต ติด
เดี๋ยวมันจะมันไง
อัน
ไปเลย
มันบ่แม่นนี่แหละนะ
ผัวผัดบ่ได้ติดพี่น้องเมียผัดติดบัดนี้กำลังส่งไปปัวผัวน่ะส่งลงมาเมือง เมืองเมืองมื้อนี้ ยังถารถทหารไปเอา อัน ยังวะ
อ่า
หนูหลับเขาซูนปืนปัวแล้ว อยู่ในสิบไปคนติดแต่สองคน พะแถมอัน คนคนละคู่อีกบ่แม่
อืม
สุ่มผัดบริติดน้ำเมียบัดผู้นั้นผัดเมียผัดบติดน้ำอีกจากแนวใด
ดาวตัวใหญ่
เอาออก
ถอกออกดูแม่ถอกออกดู ถ่ายคลิป สองมือจะได้แลกมือรุ่นมันคายได้อ้าย บักอ้าย
เห็ดแล้วนะ มันคายกูสิตีหัว
ได้ได้ไหมอันใหญ่ๆนะแม่เห็นบ่นะอันใหญ่ๆนะ เนี่ยน้ำไม้สุดนี้อันใหญ่ได้ละพาขึ้นโคก
อ่า
บักอ้ายสบายดีป้าลุงแหละ อืมอืมคันคายแล้วละสิตีหัวเพิ่นเออ
เบิ่ง บ่าวชายติดเชื้อ กับลูกหลับ ลงมึง เขาศูนย์ปิ่นปัวอะไรอยู่โรงหมอรัก
ชื่อน้ำมันใหญ่ว่ะ ชื่อน้ำมันใหญ่น้ำมันใหญ่ค่ะเขาจะไม่
เอสโอเอส
โรงหมอละเก่า
คุย
เอส โอ เอส ลักเก่า
เนี่ย
อืม
เจ๊น้ำมัน
อ้าย
เขาศูนย์ศูนย์เขาอยู่ห่าง
มันใหญ่
ศูนย์พวก
แม่แม่เอาในแม่ตัวใหญ่หน่อยแม่
ตัวใหญ่ห่าว
เออสิลงส่งมานี่แหละเกียมถ่ารถอยู่เขาบอกสุ่มลงเมืองชองคอนซุ่มนั่นก็ลงเมืองชัยภูทองเขาเขาเนาะ
เฮาก็สิเอารถเมื่อสอมเลยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ เบิ่ง เสียน หลักไปหาหน่อไม้มาเด่นนี่อันบักใหญ่นี่นะ
โอ้ยใหญ่อันเดียวเอาต้องหักพี่พี่ พี่
เอามันมีบ้องมันอยู่ไหนแม่โอ้ตัดเอาเห็นได้ก็เลย
นี่เด้บ้องก็เด้นี่นะนี่นี่
อืมยังอ่อนอยู่อีแม่
นะ มาเขา
อ้าย ในดองบิ๊กน่ะบ่ได้ได้หน่อไม้วันนี้เอออีแม่เจ้าคือออกแก่แท้อืมเหลือแต่ยอดบัดนี้นะ
กิน กินได้ตีขอนี่กินได้ตีนี่นี่นี่
กินได้เอานี่สิกิน
โอ้ย
เสียดายของ
จะได้ยังไง
บ่แม่นนะว่าพี่น้องหน่อไม้นะไปหาคู่มือก็ได้พี่น้องเอ้ย
ก็มันกินได้คอยก็ เอาเมียนกินละวะว้าว
ไปหาคู่มือก็ได้หน่อไม้นะพี่น้องเอ้ย
เขาโคกมันกลัว
กินนะ กินจ้ำจุจ้ำแจ่วไปกับ กินนะบ่อันนั้นอยู่ อยากไปหาหลายกลัว ไปกระยุ่งยากมันเปียกมันเปื้อนแล้วบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย
โคกมันกวางแต่ ไปหากูมือก็ได้
ว่าสิเขาไปลักของผู้บ่าวตำรวจดองวอนบ่พาไปบ่งอมันนะพุ่นน่ะผู้บ่าวตำรวจนะพุ่นนะ <laughs> เขาห่วงเด้ บ่ได้ฟังเพลงเสย
ซุมบ้านนะบอกก็เต็มรถไถ
เออ
ไถบ่อน้อย
ไป เข้าไปทางไหนเนาะคือบ่เห็น
เอ็ดเด้
อืมท้อง
เขาไปของเขาเคยไปอยู่กุฏิ
อันโอ้ยแม่ทิมมันนะนะ
อ้าย
เดี๋ยวป้าคอเลยป้าหาถูกหายากเถอะลูก หมุนค่ายกับค่ายนะเบิง หนูหลับติดเสื้อน้องเอ้ยกำลังไปปิ่นปัว ผัวผัดบติดยังว่ามาเงิดตัวนี้แหละ แจ้งข่าวแจ้งข่าวพี่น้องเอ้ย แจ้งข่าวแล้วอีหนูหลับอีสลับติดโควิดเดี๋ยวลอยเอ้ย เขาเอาไปซูนแต่คืนนี่
น้ เจ็ดเทียม
ได้เท่านี้แหละหน่อไม้เฮานะ ลงบิ๊กเนี่ยเราหาเต็มกระตาเราบริสมนะแม่เราอยากให้มันเต็มไว้เลยเราอยากมา
ไปเสียน้ำมันโหลดนั่นไปข้าวเดียวละมา
ให้เดนะเดนะเดนะอันขาวตัวนะ
ลงไปก็ให้ ได้บักหลวง
คานใส่
เราบริโสได้น้องบิ๊กอย่าทุดูเลยลูก
หลาย
เบิ่งไอ้เบิ่งไม้น้ำจานนะเบิ่งอะ เบิ่งไม้น้ำจานนะป้ายืมนะ
หืม
ร้านก็บอกง่ายง่าย ร้านออกง่ายลูกแห้งง่ายพี่น้องเอ้ยนี่อันขาวตัวนี้ ก่อนขวมหวยมาน่ะ
โอ้ยขาวอันเดียว
นี่
ก็เอาผลหากมันผลโอ้ยผล
พี่น้องเอ้ยอีเมบน
เอามากสร้างผลมันจะกินได้นี่ ซับ
อันบักใหญ่อยู่ได้
ก็ซับนี่แหละจ้ะ
เฮาว่าเฮาบ่ได้มีอันน้อยอยู่ได้มื้อนี้นะ โอ้ยลูกเอ้ยลูกกับลูกกะลูกเนาะลูกเนาะ ซ้อมซ้อมต้มต้มต้ม
ผ้ากับบุกเขา
มีรถอยู่บ่ เบิ่งเบิ่งปะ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 ไม่พอแล้วปะ บ่แรกบ่ทั่วดอกพี่น้องเอ้ยลูกก็บื้อลงแต่แอวอยู่อยากไปหาค่ายนะ ลาแล้วพี่น้องเอ้ย พอก็เราก็แซ่พี่น้องมื้อนี้มีแดดพอมื้อนี้นะ ไปเบิ่งตะเคียว อย่าให้บ่นะตะเคียวนางเกียวหญ้าอยู่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเพียงเด้อจะเอาอีห้างมือซ่อมก่อนวันนี้นะพี่น้องจ๋า แจ้งข่าวให้ทราบพร้อมน้องสาวติดโควิดแล้วโอ้ยเพื่อสิได้มาพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเมื่อยใจน้ำมัน คนสิบเท่าไรแม่สิบห้าบ่แม่เขานะแม่ สิบห้าหรือสิบสาม กลุ่มเขานะ ติดสองผัดอัน น้องเขาติดผัดน้องเคยผัดบ่ติดบัดผู้อยู่น้ำกันแกงอยู่ในกลุ่มอีกนะผัวติดผัดเมียผัดบ่ติดมันเป็นอะไรพี่น้อง อุกอ่างอ้าวไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ่พาวบ่พาไปพี่น้องเบิ่งมันก่อน หน้าตายังสดอยู่มามามาแม่สิแต่งหน้าทุย่าไหมลูกทุย่าไหม ทุอ่ะทุทุ ทุโอ้ คุณเด้อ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 เออเพิ่นยะคุณเด้อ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  คุณเด้อคุณเด้อบายบาย บายบาย ลาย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  ลายลายลาย เยอะจึกจะจึกจึงจะจะจึงจะจึงจะจึงจะ เมื่อวานในลิ้นกี่ต้มคุณเด้อคุณเด้อคุณเด้อมาง่าย คุณเด้อคุณเด้อง่าย เอาแพงแม่ แพงแม่นี่นี่ มูมูแพงแม่นี่ แพงแม่ เอาแพงอีกบันหนึ่งอีกบันหนึ่งอีกบันหนึ่ง สุดใจเลย มาแม่กับแพงเจ้า ทู